ท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ จากวัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณโณที่นำมาให้ได้ศึกษากันนี้นะคะ เป็นองค์บูชานะคะ มีขนาดต่างๆกันประมาณ สี่ถึงห้า ขนาดที่แตกต่างกันนะคะ องค์แรกเป็นองค์ใหญ่นี้นะคะ เนื้อรมดำค่ะ ขนาดขององค์ท้าวเวสสุวรรณนี้นะคะ คือขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ หน้ายักษ์นะคะ สายสิญจน์จากวัดจุฬามณีนะคะ องค์ต่อมานะคะ สีดำเช่นกัน เนื้อรมดำเช่นกันนะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ หน้ายักษ์นะคะ เปรียบเทียบขนาด สิบสอง นิ้วและขนาด แปด นิ้วนะคะ องค์ต่อมานะคะ เป็นองค์สีทองค่ะ องค์นี้นะคะ ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วค่ะ หน้ายักษ์เช่นกันนะคะ ทุกองค์ที่นำมาให้ได้ศึกษากัน เป็นท้าวเวสสุวรรณโณหน้ายักษ์ ยืนถือกระบอง ทรงเข่าย่อนะคะ องค์นี้มีความสูงขนาด ห้า นิ้วค่ะ เปรียบเทียบองค์สีทองและองค์สีดำนะคะ ขนาด แปด นิ้วและ เจ็ด นิ้วค่ะ ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนองค์ด้านหน้า มีขนาด ห้า นิ้วค่ะ ต่อมา องค์เล็กที่สุดนี้นะคะ มีขนาด สี่ นิ้วค่ะ องค์สีทองนะคะ เปรียบเทียบขนาดระหว่าง สี่ นิ้วและ ห้า นิ้วนะคะ สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว แปด นิ้ว และ สิบสอง นิ้วค่ะ ท้าวเวสสุวรรณทุกองค์ที่นำมาให้ได้ศึกษากันนี้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณทั้งหมด ห้า องค์นี้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณทั้งห้าองค์นี้นะคะ จัดสร้างโดยหลวงพ่ออิฏฐ์นะคะ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามทั้งสิ้นนะคะ ต่างเนื้อ ต่างขนาด ต่างปีการสร้าง แต่พระอาจารย์อิฏฐ์เป็นผู้จัดสร้างทั้งหมดค่ะ